สวัสดีครับ พบกับ Skill Up Academy วันนี้มาชวนคุยเรื่อง ความท้าทายและกลยุทธ์ในปี สองพันยี่สิบห้า องค์กรต้องเตรียมตัวครับ รับความท้าทายที่เกิดจะเกิดขึ้น ในปี สองพันยี่สิบห้า นั้น สิ่งต่างๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว องค์กรต้องปรับตัว เตรียมความพร้อม รับมือความท้าทายใหม่ๆ เพื่อความอยู่รอดและความยั่งยืนขององค์กร มี สี่ ประเด็นครับ ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อย่างแน่นอน และเราจะต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ได้แก่ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค การแข่งขันที่สูงขึ้น การขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะ การเปลี่ยนแปลงกฎหมายและข้อระเบียบบังคับต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอน ว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ องค์กรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับความท้าทายเหล่านั้น นำเสนอครับ To do list หรือสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าความท้าทายที่เกิดขึ้นนั้น เราสามารถจะเผชิญและจัดการมันได้ ได้แก่การปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยี การมุ่งเน้นความยืดหยุ่นการทำงาน ให้ความสำคัญกับประเด็นความยั่งยืน การพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะที่เพิ่มขึ้น ตอบโจทย์ กิจกรรมภายในองค์กร และเป้าหมายทางด้านธุรกิจ การปรับเปลี่ยน การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ให้มี engagement และ brand loyalty การพัฒนาดังกล่าวตามกรอบ To do list ที่นำเสนอในวันนี้ จะสามารถแก้ปัญหา การหยุดชะงักงันการเติบโตขององค์กรได้ เปรียบเสมือน การปลูกพืช และเราคาดหวังการเติบโต หากเราดูแลให้ได้ดี ตามสิ่งที่นำเสนอไป พืชต้นนี้ก็จะเติบโตและสร้างผลให้กับคนในองค์กร องค์กรคงจะหลีกเลี่ยงการพัฒนาพนักงานองค์กรไม่ได้ แต่ถ้าเกิดองค์กรใดหลีกเลี่ยงในการพัฒนาบุคลากรในองค์กร ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญอย่างมาก องค์กรเหล่านั้นก็จะต้องยอมรับในการเผชิญกับความสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน การสูญเสียพนักงานที่ต้องลาออกไป การเผชิญกับการประสิทธิภาพของการทำงานที่ต้องลดลง และแน่นอนครับ สุดท้ายภาพลักษณ์ขององค์กรก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น ในปี สองพันยี่สิบห้า Skill Up Academy ทำการวิจัยและรวบรวมข้อมูลนำเสนอดังนี้ครับ ในประเด็นที่เราจะต้องพัฒนาทักษะคนในองค์กร ได้แก่เรื่องดิจิทัล ทักษะการสร้างความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์ก ทักษะการทำงานอย่างยืดหยุ่น ทักษะความเป็นผู้นำ ทักษะการบริหารจัดการความฉลาดทางอารมณ์ ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการทำงานที่มีจริยธรรมในการทำงาน และความยั่งยืนของการทำธุรกิจ สิบ เรื่องนี้ หากเราพัฒนาหรือวางกรอบพัฒนาคนในองค์กร อย่างต่อเนื่องเป็น systematic ที่ทำซ้ำ ทำต่อเนื่อง และพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นได้ องค์กรก็จะมีความพร้อมที่จะรับความท้าทายในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมแล้วหรือยังครับ ในการที่จะก้าวข้ามไปยังปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีความท้าทายตามสิ่งที่นำเสนอไป ความท้าทายนั้นจะก้าวมาหาเราอย่างรวดเร็ว เราจะต้องเตรียมความพร้อมครับ หากสนใจให้เราไปเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนานี้ ติดต่อเราครับ Skill Up Academy พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาบุคลากรขององค์กรท่าน ขอบคุณครับ